กดติดตามแล้ว กรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป Ford ได้เคยอวดโฉมรถกระบะต้นแบบ Ranger Storm เมื่อปี สองพันสิบแปด โดยถูกวางตำแหน่งทางการตลาดให้อยู่ต่ำกว่า Ranger Raptor เล็กน้อย เพื่อการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้น โดยมีคู่แข่งสำคัญก็คือ Toyota Hilux จี อาร์ Sport ล่าสุด Ford ได้เปิดตัว Ranger Storm ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในประเทศบราซิล ที่มาพร้อมการอัปเกรดในด้านรูปโฉมเป็นหลัก โดย Ranger Storm ได้รับการติดตั้ง Snorkel Sport Bar ฝาครอบกระบะท้าย ที่เด่นชัดที่สุดก็คือ การติดโลโก้คำว่า Storm ทดแทนคำว่า Ford ที่กระจังหน้า ล้อลอยสีดำ นอกจากนั้นยังได้รับการติดตั้งพาร์ทสีดำรอบคัน ทั้งคิ้วซุ้มล้อ บันไดข้าง แถบสติ๊กเกอร์พร้อมคำว่า Storm ที่ชายล่างข้างประตู ขุมพลังของ Ford Ranger Storm เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ห้า สูบ ความจุ สามจุดสอง ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งมีสมรรถนะต่ำกว่า Ranger Raptor ไม่มากนัก ที่แตกต่างกันอีกอย่างก็คือ Ranger Storm ไม่มีระบบกันสะเทือนสไตล์ hardcore ในแบบ Ranger Raptor แต่ยางที่ใช้ก็เป็นแบบ All Terrain เช่นกัน คือ Pirelli Scorpion ที่ว่ากันว่าถูกออกแบบมาเพื่อ Ford Ranger โดยเฉพาะ ซึ่งรองรับการบุกตะลุยในพื้นที่ที่เป็นโคลน มีน้ำขัง ทางทุรกันดาร ไปจนถึงถนนลาดยาง ในตอนนี้ Ford จะจำหน่าย Ranger Storm ในประเทศบราซิลเท่านั้น แต่ก็มีข่าวว่า Ford เตรียมเปิดตัวรถกระบะ ที่มีสมรรถนะต่ำกว่า Ranger Raptor เล็กน้อย ในแบบ Storm ที่ตลาดอื่นๆเช่นกัน แต่อาจจะใช้ชื่อรุ่นที่ต่างกัน Ranger รุ่นหนึ่งที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้ก็คือ Ranger FX โฟร์ Max ที่ Ford ได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในประเทศออสเตรเลียไปแล้ว เมื่อเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา และได้รับการอนุมัติเมื่อเดือนมีนาคมต้นปีนี้ ซึ่งเป็นที่น่าจับตามองว่า Ford จะเปิดตัว Ranger FX โฟร์ Max ก่อนหรือหลังที่จะมีการเปิดตัว Ranger Generation ใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ